หยุด อย่าเพิ่งคอมเมนต์ก่อนนะครับ ใจเย็นๆนะทุกคนนะ ให้ผมได้เกริ่นหรืออะไรก่อนนะทุกคนนะ <laughs> โอเคก็กราบสวัสดีกันด้วยนะทุกคนครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม ONE PUNCH MAN: The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์ไทย 643 นะครับ <laughs> ผมว่าทุกคนเนี่ยดูจาก คลิปวิดีโอของผมนะครับ ต้องมีคนด่าแน่นอน แล้วก็ต้องมีคนเถียงว่า เฮ้ยพี่ เราวางแผนก็ต้องนานแล้ว แล้วพี่มาทำตัวอย่างนี้ได้ยังไง น้องๆเงียบไปก่อนเงียบไปก่อน อย่าเพิ่งพิมพ์นะครับ ฟังผมอธิบายอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วค่อย มาด่าผมว่าผมเหี้ยแล้วก็ตามนะผมนะ เหตุผลที่ทำไมผมถึงเปลี่ยนแผนนะครับ เพื่อจะมาเอาฟุนะผมนะ เหตุผลมันง่ายมากเลยครับ กูเบื่อเกมนี้ครับ คือต้องเข้าใจอย่างนี้ <coughs> นะครับ กว่าตัวละครเนี่ยมันจะมาเนี่ย คือมันใช้เวลาประมาณ 3 เดือน นั่นก็คือตัวของ อะไรไม่ใช่อะไรนะ กาโร่ใช่ไหม ซึ่ง 3 เดือนมันนานมากนะครับผมนะ และอย่างหนึ่งเนี่ย อีกไม่นานอ่ะ มันก็จะมีตัวของโซนิกมาด้วยใช่ไหม ก็เป็น 4 เดือน เท่ากับว่าผมต้องรอ 3-4 เดือนนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าต้องมีคนคอมเมนต์ตอบว่า <coughs> เอาไว้เจ็บคอขอโทษครับ เอ้ย ถ้าพี่จะสุ่มนะ ทำไมพี่ไม่เอาด้วงอะ อย่างน้อยด้วงมันก็มีตายเกิดนะพี่ เข้าใจคำว่าลุกลักไหมครับ ความจริงอ่ะ ผมอ่ะชอบตัวของฟุนะ แต่ว่าผมแค่ตอนนั้นอ่ะ ผมบอกว่าผมไม่อยากสุ่มเพราะอะไร เพราะว่า ผมแค่แบบ ยังไงอ่ะ คือกูจะอธิบายยังไงดีวะ คือผมอะเล่นจนผมเริ่มจะเบื่อ เข้าใจไหม แต่การที่มันมีตัวอะไรที่แบบอยู่ในทีมเรา แล้วแบบโดยเฉพาะตัวละครผู้หญิงอะ ผมว่ามันก็ทำให้เราสดชื่นอะ เข้าใจไหม จริงอยู่ที่ในภายภาคหน้ามาเล่นไม่ได้อยู่เลยครับ แต่ว่า มันทำให้กูสดชื่นอะ เข้าใจไหมอ่ะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปสุ่มอะไรเนี่ย เดี๋ยวเราดูของตัวละครมันก่อนนะครับว่า มันดีหรือมันไม่ดีนะครับในการสุ่มนะผมอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าผม เริ่มจากการโจมตีปกติโอเค ปกติไม่มีเหี้ยอะไรครับผมตามชื่อผมส่วน skill ที่2ครับผม skill ulti ผมโจมตีเป้าหมายโจมตีศัตรูทั้งหมดนะผม <coughs> เน้นพันอีกแล้วโจมตีต่อเนื่อง5ครั้งนะผมนะสร้าง damage 800% ของพลังโจมตีนะครับผมนะมีโอกาส 100% ทำให้เป้าหมายเนี่ยติดสถานะ ล็อกเป้าหมายครับต่อเนื่อง2รอบนะผมนะซึ่งจะไม่สามารถไล่โจมตีได้ ไม่สามารถไล่โจมตีต่อเนื่องได้ ไม่สามารถไล่โจมตีร่วมกันได้ แล้วก็ไม่สามารถไล่ ulti ได้ทุกครั้งก่อนที่ตัวละครเคลื่อนไหวนะผมนะจะทำการเกิด damage ล็อกเป้าหมายนะครับผม 100% ของพลังโจมตี สามารถ critical ได้แต่ไม่สามารถหลบหลีกได้นะครับผมนะ อ่ะส่วน skill ติดตัวก็ไม่ได้มีอะไรมากมายครับผมก็แค่ลด damage ที่ไม่ใช่ critical นะผมนะเพิ่มนะผมก็แค่นั้นเองครับผม 60% แล้วก็เพิ่ม damage ล็อกเป้าหมายอย่างถาวร 60% นะครับก็มีแค่ประมาณนี้เนาะ ส่วน skill UR ก็ไม่มีอะไรมากครับก็แค่หลังจากศัตรูเนี่ยติดสถานะทั้งหมดนะผมล็อกเป้าหมายครับจะทำให้สถานะระเบิดต่อเนื่องเนี่ยทันทีนะผมอ่ะ damage <coughs> ระเบิดว่าซั่น ระเบิดต่อเนื่องคืออะไรอ่ะก็คือเป็นการระเบิดแบบรวมๆนะผมโดนแบบกระจายกระจายเนาะซึ่งทำให้เกิด damage นะผมสถานะล็อกนะผมนะซึ่งเท่ากับ 80% ของพลังโจมตีล็อกเป้าหมายที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องผมสามารถติดขีดได้เหมือนกันแต่ไม่สามารถหลบหลีกได้นะครับผมนะ ก็เอาง่ายคือตัวมันสร้างเพื่อเป็น damage นั่นแหละซึ่งถามว่าทำไมผมอยู่ๆผมจึงอยากสุ่มก็พูดตรงๆเลยครับผมเบื่อนะครับบวกกับที่ผมคิดว่าผมอ่ะ แบบอยากให้ทีมผมมีตัวละครผู้หญิงบ้างอ่ะและอย่างผมอ่ะขาดสายแบบ สายพลังอะทุกคนผมรู้ว่าทุกคนกำลังจะด่าผมแล้วบอกว่าเฮ้ยพี่สมมุติว่าตัวเดือนหน้าในเซิร์ฟจีนแม่งเป็นบ็อกซีนแมนทำไงอ่ะพี่แล้วแบบพี่เอาตัวฟุทำไมนู่นนี่นั่น blah blah นะผมนะผมเข้าใจทุกคนผมเข้าใจผมไม่ได้ว่าอะไรทุกคนนะแต่ว่าแบบ คือกูเบื่อเข้าใจไหมกูก็อยากจะให้ทีมกูแบบ มีตัวใหม่ๆบ้างอ่ะไอ้กูจะใส่บ็อกซีแมนบ็อกซีแมนก็กระจอกอ่ะไอ้เหี้ยแล้วกูต้องมาใส่ราชาด้านฟ้าทุกคนเพื่อจะมาเร่ง damage อ่ะไอ้เหี้ยคือตัวมันอย่างใกล้เลยครับคือผมอ่ะตอนนี้ผมวางแผนไปแล้วว่ายังไงซูเปอร์ดาร์กชายลอยเนี่ยผมต้องไว้ทีมหลักตรงนี้แน่นอนนะผมแล้วก็ในอนาคตเนี่ยเกวินก็ต้องเอาออกอยู่แล้วนะเพราะว่าราชาเนี่ยผมเล่นยาวเนาะ หรือไม่ก็ถ้ามันเล่นไม่ได้จริงก็ใส่เป็นเกวินก็ได้ส่วนตัวเนี้ยกูไม่มีไงเดี๋ยวมันต้องมีคนบอกพี่แล้วในบอกว่าลูก พี่ก๊อตอ่ะเป็นตัวลูกรักไงพี่ พี่จะไม่เอาเหรอตัวพี่ก๊อตพูดตรงๆครับกูชอบ มากกว่าครับ <laughs> เอาง่ายคือผมอยากให้ตัวละครผู้หญิงอยู่ในตี้ผมนะครับโอเคเราไม่ต้องเกริ่นให้เสียเวลาครับเราไปสุ่มกันเลยดีกว่าเนาะเดี๋ยวมันจะเสียเวลามากกว่านี้ครับผมนะตอนนี้เราก็ล่อมา5นาทีแล้วนะผมนะก็เอาเป็นว่าไม่ต้องทำตามผมนะทุกคนนะแต่ที่ผมอยากได้นี่ส่วนตัวเฉยๆครับผมอย่างที่ผมบอกว่าตอนแรกผมไม่อยากได้ผมอะคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกสรุปก็คือ ผมก็เอาอยู่ดีครับเพราะว่าในอนาคตผมว่าฟุน่าจะไม่เอากลับมาเข้าแล้วนะผมนะกว่าจะ แจกฟุกว่าจะอะไรผมว่าอีกนานนะผมนะผมก็เลยคิดว่าแม่งจัดเลยดีกว่าไม่ต้องพูดเยอะนะผมนะโอเค ส่วนคนที่คอมเมนต์ก็คอมเมนต์ไปเลยนะผมนะคือกูไม่ได้ซีเรียสแล้ว <laughs> กูจะสุ่มนะครับ <laughs> แล้วแน่นอนหลายคนว่าเอ้ยเคยดูนะพี่เสร็จผมแน่ครับแม่ผมจะสุ่มกาโร่แล้วผมจะเอามาฟาดพี่ เรื่องของมึงครับน้อง กูพอแล้วคือกูเล่นสมใจในเซิร์ฟจีนย่อเรียบร้อยแล้วทุกคนนะผมมีตัวของกาโร่ตั้งแต่ day one นะผมนะในเซิร์ฟจีนผมเล่นมันแล้วเพราะฉะนั้นใครอยากเล่นในเซิร์ฟไทยเล่นไปเถอะครับแต่ไม่มีกูแน่นอนหนึ่งในนั้นนะครับผมนะผมน่าจะเล่นตัวใหม่ไปเลยครับผมแต่ที่รู้ เป้าหมายของผมอย่างชัดเจนนะผมก็คือแฟลชประกายแสงนะผมทุยตัวของโซนิกร่าง2ของผมเอาแน่นอนครับ ส่วนจะเป็น part 2หรือไม่ต้องดูอีกทีนะครับ ว่าตัวผมเนี่ยจะเก็บทันไหมนะครับ แต่ที่รู้คือตอนเนี้ยกูต้องการตัวที่เป็น damage ของทีมก่อนนะครับ หลายคนต้องพูดเสียงเดียวผมว่าเอ้ยเฮียพี่ทำเหมือนซุยริวเลยอ่ะแบบว่าซุยริวมันก็เล่นไม่ได้แต่ก็อยากจะเอาอ่ะ แล้วแต่ความชอบเขาแหละนะครับ โอเค มาเราเริ่มกันเลยดีกว่าทุกคน เดี๋ยวเราขอทำสูตรก่อนนิดนึงครับ ขอลีลานิดนึงครับทุกคน ผม หรือว่ากูไปแย่งดวงดีวะ เอ้ยผมว่าลองไปแย่งดวงคนในเซิร์ฟดีกว่าวะ ลองดูไหมเซิร์ฟหนึ่งนะครับ ดูนะครับว่าจะมีใครเนี่ย อันนี้ผมกล่าวนะ เติม349จะเก็บเวลได้200ไหมครับ ไม่ถึงครับ โอ้ยเอาวันเป็นคนคุยกันเว้ย ในแชทโลกของผมไหนผมขอเช็คอะไรหน่อยนะครับ ไหนว่าเชิญอัญเชิญ ระบบ เฮ้ย อัศวินจักรกลเป็นคนส่งไปแล้วอ่ะ เย็ดเค แต่ผมไม่สน กูอยากได้ฟุออกมาเลย มา ผมอยากได้ฟุทุกคน มา ช่างแม่งครับ เบต้า กูไม่สนแม่งแล้วกูพอแล้วทุกคน นะ ผมบอกเลย วันนี้ผมมาสุดนะครับ การันตีช่างมันครับ ผมไม่สนแล้ว ผมไม่ไหวแล้วครับ ผมอยากได้ตัวดีๆสักไอดีหนึ่งนะผมนะ ขอละนะครับ เอาละน้องมาเลย ฟูมึงไม่ต้องเขินอาย ไม่มีใครเอามึงหรอกในเซิร์ฟตอนนี้ แต่กูจะเอามึงเองนะครับ กูบอกเลย ผมจะทำฟุเดี๋ยวนี้แหละครับ บอกไว้ก่อนนะครับว่าตัวผมไม่มีอะไรครับผมนะ เพราะฉะนั้นต้องส่งฟุแบบนี้แหละครับ มาครับผม ในตัวผมนี่คือโล่งโจ้งนะครับ มาแล้วครับ น่าจะออกมาแล้ว มา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ยไม่ออกว่ะ นึกว่าออกแล้ว มาครับผม มา ผมว่าการันตีแหละ แต่ไม่เป็นไรครับผม ผมทำใจไว้แล้ว ผมอยากได้ฟุนะครับ <coughs> เอามาเล่นผม โอเค ค้างอย่างนี้ ใช่แน่นอน เอ้ย ยัง โดนไปกี่ใบวะ ผมโดนไป50ใบนะ ไม่ออกมาเลยนะผม เย็ดเค นี่กูแย่งดวงเซิร์ฟจริงปะเนี่ย หรือว่าเซิร์ฟแม่งแย่งดวงกูอยู่วะ มาผม หน้ามืดหน้ามัว 60ใบต้องออกแล้วปะ โอ้โห กูเริ่มได้กลิ่นเกลือนะเนี่ย อย่าโดนการันตีได้ปะ ให้พี่เก็บสัก50ใบได้ไหม 70แล้ว โอเคครับผม หีฮีโร่นะครับ ให้กูเก็บสัก70ใบไม่ได้เหรอฮะ ไปยาวๆทุกคนไปยาวแล้วนะ 70ไม่ก็50ใบก็ได้ให้ผมเก็บไว้หน่อยเถอะนะครับ ผมไม่มีนี่แล้ว ผมไม่มีอะไรของที่จะเก็บไว้ได้เนี่ย โอเค ไปเรียบร้อยผม80ใบนะครับ มาผม โอเค ตัวละครมาแล้วผม ให้ข้าเป็นคู่ต่อสู้ของแกก็แล้วกันฮะ เฮ้ย แล้วชัตตาดีมาไงเนี่ยโอ้มาพวกแม่งดวงซวยเลยสัสเลย ฟู SSR แม่งไม่ออกมาเลยอ่ะเฮียเศร้าวะ ผมว่าแม่งดวงเริ่มสวยละย้ายเซิร์ฟดีกว่า <laughs> เริ่มสวยละเริ่มสวยละให้พี่ได้เก็บบ้างเถอะขอร้องไอ้เหี้ย มึงอย่าเอาไปหมดเลยตั๋วเก็บให้กูบ้างไอ้เหี้ย เก็บให้อ้ายบ้างเด้อ โอ้ยเหี้ยเลยดูมันต้องเก็บแล้วล่ะ <laughs> โชคดีเนี่ยผมไม่ได้สุ่มแบบครึ่งๆกลางๆนะ โอ้ผมรู้ว่าเซิร์ฟไทยแม่งมันเอ่ยอย่างเงี้ย ชอบให้การันตีนะครับ <coughs> เดี๋ยวกี่ใบวะ ตอนนี้ผมสุ่มมาโอเคอีกรอบนึงน่าจะออกมาแล้วมั้งครับ ไม่หินก็น่าจะเป็นฮีโร่ ผมยังไม่ได้ฟูร่าง SR เลยแต่ไม่เป็นไรครับมีการันตีอยู่ โอ้โหหินฮีโร่ครับไอสัตว์เอ้ยการันตีวะ งั้นไปยาวๆแล้วทุกคน การันตีแล้วครับโดนแล้วครับ เรียบร้อยไอ้โดนการันตีซะแล้ว ไม่เป็นไรครับ ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้ว มา ผมเอาอยู่แล้วครับมา การันตีกูก็เอาหมดครับตอนนี้ อยากได้ครับ มา มึงเก็บให้กูสัก20ใบไม่ได้เหรอ <laughs> ให้พี่ได้เก็บสักนิดนึงไม่ได้เหรอครับ กูแม่งออกตอน170แน่เลยเฮ้ยถ้าออกอีกก็ดีหรือกูฮาเลยเนี่ย มันชอบออกตรงบริเวณนั้นครับเซิร์ฟไทยไม่เป็นอย่างนี้ตลอดเลยครับโอ้ค้างอย่างนี้กูว่าใช่แล้ว มาแล้วผม ให้ฉันได้ฮะซ้อมเขาอ๋อรู้แล้วตัวอะไร มึงเพิ่งออกเลยเนี่ย จินโนฟุบุกิ แล้วก็ออกเป็นหินปะ เอ้ยเกลือเกินนี่เรียบร้อยฮะโดนการันตี <laughs> ก็คาดว่าอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับกูรู้นิสัยเกมครับมึงอย่าออกตอนนี้นะไอสัตว์ <laughs> กูว่าเลย <laughs> กูว่าแล้ว ถามว่าผมเก็บไว้ไหม10ใบ ถามพ่อมึงแล้วกันนะครับกูก็เอาอยู่ดีนะครับไป ยังไงก็ต้องเอาอยู่ดีครับผม กูว่าแล้วไอ้เหี้ยแม่งต้องให้กูจริงๆเนี่ย เรียบร้อยครับ ผมบอกแล้วแม่งออก170ผมรู้นิสัยเกมครับ ถามว่าผมต้องเอาต่อมันก็ต้องเอาต่ออยู่แล้วครับเพราะว่าผมจะเอาหินฮีโร่นะครับ นี่ผมมีอยู่6ก้อนเลยหูย หุ้ยผมว่าผมก็ดวงดีอยู่นะ6ก้อนอ่ะแสดงว่าผมได้เกินมา2ก้อนเลยนะเนี่ย แต่ว่าถามจริงนะมึงจะให้หินฟุทำเหี้ยอะไร2อันวะไม่ใช่ไอ้ลูกแก้วอะ สุดท้ายก็ทำแค่อันเดียวนะครับโอเคช่างมันเถอะครับไปเราไปทำกันเลยดีกว่านะครับ โดนการันตี180แบบตึงๆนะครับถามว่าผมซีเรียสไหมไม่ได้ซีเรียสอะผม เล่นกะเอามันเอาชอบดีกว่าครับ ผมไม่สน meta แล้วผมช่างมันแล้วผมรู้สึกว่าผมเบื่อ One Punch Man นะทุกคนเพราะฉะนั้นนะทุกคนต้องเข้าใจผมนะครับว่าผมแม่งไม่ไหวแล้วทุกคน นะเอาเรามาทุกคนพูดพร้อมกันนะ จงตื่นขึ้นซะ ชื่ออะไรนะอ๋อฟุบุกิระดับ UR โอ้โหไอ้เหี้ยทำไมกูทำเสียงเข่งเลยวะ มึงทำเสียงปกติก็ได้สัตว์เอ้ย ปลุกตื่นทัศมกิทุยปลุกตื่น ฟุบุกิระดับ UR พายุคลั่งออกมาแล้วนะครับก็ขอแคปหน้าจอสักหน่อยนะครับ เอาไปทำปกคลิป <coughs> โอ้ยเหี้ยไม่แคปไม่ติด อ้าวแคปไม่ติดอีก อ้าวหน้าจอดับไอ้เหี้ยหน้าจอดับ ขอบคุณมากครับพี่น้องโอ้หน้าจอดับโอ้เจริญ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  แม่ง โอ้ยแคปอีกรอบนึง ปึ๊บ โอ้โหทำไมกูแคปไม่ติดวะ แม่กว่าจะติดหน้าจอกูดับไปทีนึงไอ้เหี้ย โอเคเราได้ฟุมาแล้วทุกคนแหม หลายคนบอกว่าพี่แม่งบ้าไปแล้วพี่สุ่มฟุทำไมฟุกระจอกเรื่องของแม่มันครับ กูอยากได้ส่วนตัว และแน่นอนว่าตอนนี้ผมต้องมีของใช่ไหมโอ้โหแล้วของผมไม่ค่อยมีด้วยเนี่ย ผมจะลองปั้นเท่าที่ผมมีก็แล้วกันนะผมนะใส่ห้องแลบก่อนได้ปะวะ แต่ห้องแลบผมยังไม่ว่างสักอันเลย ดูดิ เนี่ยห้องแลบผมไม่ว่างเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมค่อยเคียวแล้วกันนะครับ เอามา เราก็มาเริ่มปั้นฟุกันดีกว่าโอเคเดี๋ยวเจอกันตอนที่ผมปั้นฟุเสร็จนะ โอเคก็พอได้อัพได้แค่นี้ทุกคนนะก็ <laughs> มีของน้อยนะครับก็เลยอัพได้ไม่ค่อยเยอะเนาะ เดี๋ยวใส่ตัวนี้ด้วยดีกว่า โอเคเดี๋ยวผมอัพฮีโร่สักหน่อยแล้วกันนะผมนะ แต่ก่อนอัพฮีโร่ผมขออัพตัวละครมันก่อน ตัวละครมันนี่ผมไม่เคยได้ในเซิร์ฟไทยนะคือเหมือนต้องเติมเท่าไหร่นะ600ใช่ไหม ผมถึงจะได้นะครับตัวนี้นะครับ แต่ว่าผมไม่ใช่สายเติมไงอันนี้เป็นครั้งแรกนะที่ผมได้ฟุร่าง SSR นะผมนะเข้าตี้นะผมนะความจริงเอาร่างเดียวก็พอแล้ว แต่ไม่เป็นไรครับเราเอาไปแล้วเนาะเราตัดสินใจแล้วนะครับ ก็เอาให้สุดไปเลย ส่วนของก็เดี๋ยวผม อันนี้ให้มันก่อน ประมาณสัก20นะครับฮีโร่ โอเคผมขอเช็คก่อนนะครับเช็คของมันหน่อย ว่าผมสามารถอัพได้ไหมโอ้ขาดอีกอ๋อไอ้เหี้ยแม่งขาดอันนึงพอดี เราไปหนึ่งกันทุกคนนะ ประมาณสัก5เศษ ไม่ใช่นี้ กดผิด 5เศษโอ้50ไปเลยมันเกินไปป่ะ นะมันต้องมีคอมเมนต์ด่าแน่เลยเหี้ยพี่โหพี่ทำอย่างนี้กับผมได้ยังไงอะพี่เรื่องของแม่มันนะ ก็อย่างที่ผมบอกครับว่าตอนแรกผมกะไม่สุ่มแล้วแต่อย่างที่ผมบอกครับผมเริ่มเบื่อเกมนี้ผมเลยต้องการแรงกระตุ้นนะผมนะ ก็เลยอย่างที่เห็นนะครับเฮ้ยไม่เอาบ็อกซี่แมนร่างนี้เอาร่างนี้ แล้วก็เอา ผีนี่มา ต้องใช้ตรงนี้2อันโอเค ผมก็ลองแบบยังไงอะ ลองเปลี่ยนความคิดดูไง ผมขอโทษนะครับถ้าผมทำให้หลายคนผิดหวังนะครับแต่ว่าเชื่อกูเถอะนะครับอย่าให้กูเบื่อเลย แค่นี้ก็จะเบื่อตายแล้วผมว่าการที่ผมลองเปลี่ยนแผนก็ไม่ได้แย่นะผมนะ ผมรู้ทุกคนอาจจะเป็นห่วงผมว่าเอ้ยพี่อนาคตพี่อาจจะสู้ใครไม่ไหวนะพี่ผมรู้ครับผมรู้ไม่เป็นไรครับ ผมทำใจมาแล้วทุกคนนะ เพราะนั้นไม่เป็นไรนะครับ เศษ ฮีโร่1เศษ อัพเลยครับ โอเค เรียบร้อยครับก็ได้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะผมนะ ส่วนตัวของตัวนี้เนี่ยผมปั้นสุดไงก็เลย damage มันจะเยอะกว่าฟูนะผมก็เดี๋ยวอันนี้อีกทีนึง อ๋อเดี๋ยวขอดูนี่หน่อยมีเพิ่มเลือดไหม ไม่มีนะครับโอเค ฟูเพิ่ม damage นะครับ ไม่มีการ์ดทองเนาะ อันนี้ มีเหมือนกัน เอามา ใส่ราชาด้านฟ้าใส่ทำไมใส่ในนี้เลย เพิ่ม โอ้เพิ่มน้อยจังวะ มันเพิ่มเป็นนี่อ่ะไม่ใช่ผมต้องเน้น damage จะเน้น HP มันก็นี้ไป หรือว่าจะเน้น HP วะ ผมว่าเน้น HP ก่อนก็ได้นะได้ไหม แต่ damage มันก็ไม่เพิ่มดิแต่ไม่เป็นไรหรอกมั้งผมว่า เพิ่มสักหน่อยนะโอเค เดี๋ยวเราเอาไปเล่นสักหน่อยดีกว่านะครับ เราเริ่มจากลง rank ก่อนเลย อ่ะ เดี๋ยวผมใส่ตัวนี้ไป แน่นอนครับว่าผมจะใส่แบบนี้ นะผมนะ ตัว stun ก็โห โอเคป่าวะน่าจะโอเคแหละนะครับ ผมเริ่มจากใครดี เอาตัวที่มันต่อยแรงๆดีกว่าตัวนี้เอ้ยเชี่ยแต่แบบ speed มันนำอ่ะทุกคน เอาไงดีวะ ลองดูไหม เอาลองดูแล้วกัน speed เขานำแน่นอนเลยอะเอาไม่ได้นำวะแต่ว่า speed เขาอันนี้ไง แล้วทำไมต้องไว้ทีมหลังเลยวะ เอาไม่เป็นไร ลองดูเดี๋ยวก็รู้ ฟุพายุข้างมาก่อนปุ๊บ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  กีกาสนายไปหนึ่งที แล้วแน่นอนครับไล่อีกครับผมมันมีแค่นี้ไล่อีก stun โดนใครครับ ไม่โดนซุยริวครับ ไอ้เหี้ยหลบได้สัส ยังไงครับจังหวะนี้ติดทุกอย่างแล้วฝั่งตรงข้าม โป๊ะ ปาดมาแล้วครับ โป๊ะ ยังไงครับ โอ้โหซุยริวเขายังอยู่นะครับซุยริวต่อยแล้วครับเรียบร้อยครับผมฟุกูไปแล้ว เฮ้ยยังฟุยังไม่ไปเว้ย ยังอยู่เว้ยยังอยู่เว้ย ฟุน่าจะวางด้านหลังดีเปล่าวะ ฟุมันเลือดมันบางครับฟุอ่ะ ไอ้เหี้ยนี่มันไม่ตายได้ไงวะเจนอสโอ้โหแม่งโคตรเปลืองเนี่ย ปึ๊บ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 ผมว่ามันน่าจะฟุน่าจะวางหลังนะ เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวผมค่อยแก้เกมแล้วกัน ที่รู้ไอ้เหี้ยเนี่ย น่าจะโดนนะครับรอบนี้ โดนมะ โอ้โหชิบหายแล้ว ว่ารัวแน่เลย มันไม่โดนสตันได้ยังไงวะ แตกครับเรียบร้อยแต่ไม่ไล่นะไล่ไม่ได้ครับ โอ้โหผมว่าน่าจะแตกว่ะ ข้ามนี่แตกจริงนะ ผมว่ามันต้องเอาตัวซีซีมาอยู่ดีนั่นแหละเอานะไว้ทีมหลังเลย อ่ะประมาณนี้ได้ไหม ผมเปลี่ยนคนดูนะครับรอบนี้ เอาคนที่ผมคิดว่าเฮ้ยมีคนสุ่มเหมือนกันเว้ย อ้าว แล้วไม่มีอันนี้ด้วยนะ เอ้ยลองดิ เพชรแม่งหมดพอดีเลย อ่ะลองสักหน่อยแล้วครับผมนะรอบสุดท้ายนะครับ อ่ะลอง speed กูมั่นใจอยู่แล้วปัญหาก็คือ มันจะติดอันนี้หรือเปล่าดิ ติดไหมไม่ติดว่ะชิบหายเลย stun ใครอ่ะโอเค stun 2ตัวที่เป็นตัวหลักพอดีแล้วผมดีเลย สวยงามครับ ดีอยู่ดีอยู่ดีอยู่ เขา stun ใครอ่ะ โอ้ stun ตัวกระจอก stun ไปเถอะ อ๋อเขาน่าจะมีไล่โจมตีนะผมนะ แต่น่าจะไล่ไม่ได้นะครับเพราะผมใส่นี่มาแล้วโอ้โหไล่ไม่ได้ก็เฮียแล้วแม่งไล่มาแล้วครับ โอ้โห เชี่ยโคตรแรงอ่ะไอ้สัตว์ แล้วไม่มีตายเกิดด้วยอ่ะกูเพิ่งสังเกตเห็นนี่เหี้ย เฮ้ยงงจริงปะเนี่ยโห มันเล่นยากนะเนี่ยถ้าผมไม่ได้เปิดก่อนนะโอ้โหเรียบร้อยครับแตกหมดแล้ว จบละจบละจบละโอ้โหสู้ใครไม่ได้เลยกู what the fuck เห็นไหมครับผมทำอะไรไม่ได้ทุกคน โอ้ตัวผมแม่ง มันไม่สุดอะยังไม่สุดเราต้องรอให้ตัวผมมันสุดก่อนนะทุกคนนะ แล้วก็ โซนิกผมอะเมื่อไหร่จะ5ดาวสักทีวะแต่ที่รู้ผมทันโซนิกแน่นอนครับร่าง ออกอะนะทันอะทันอยู่แล้วนะผมนะ ก็ไม่เป็นไรครับผมก็ถึงจะแพ้คนอื่นก็เถอะนะโอเค ช่างมัน นะครับช่างมันเราเน้นตัวอวยอยู่แล้วใช่ไหมน้องๆโอเคผมก็ ถ้าใครชอบคลิปวันนี้ผมอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยและที่สำคัญกดปุ่มกระดิ่งข้างบนหน้าจอให้เป็นรูปสีดำด้วยนะครับคุณจะได้ไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวเวลาผมลงคลิปอย่างแน่นอนนะผมโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับโอ้โหแม่งเอ้ยฟุมึงต้อง โดนกูแบบว่าอัพสุดให้ได้เลยนะผมนะตอนนี้คือฟุแบบยังไม่อัพสุดเลยนะผมนะยังเหลืออีกบานเลยนะผมนะผมไม่รู้จะเอาอะไรมาย่อยกับมันดีนะ ไม่มีเลยนะครับก็เดี๋ยวค่อยๆอัพฟุไปแล้วกันนะผมโอเคแล้วเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบายครับไปละ อัพฟุเรียบร้อยแล้วไอ้สัตว์เดี๋ยวเจอกู